วันนี้ก็นำเหรียญของหลวงปู่หลิวนะครับ ออกวัดไทรทองพัฒนานะครับ มาให้ น้องๆได้รับชมกันนะครับ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะฮะกระไหลเงิน ของหลวงปู่หลิว รุ่นสารพัดรวยนะครับ เดี๋ยวหยิบขึ้นมาดูเลย <coughs> อากาศหนาวๆก็มาทำคลิปให้ชมกัน นี่ครับ เนี่ยเป็นเหรียญที่สวยที่สุดเลยครับ สวยงามนะเป็นกระไหลเงินนะครับ ตรงนี้จะตอกโค้ดเฮงนะครับ รุ่นนี้จะหยิบจับอะไรก็เฮงนะครับ เป็นโค้ดเฮงนะครับ ไปดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังเป็นพญาเต่าเรือนนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ เหรียญ ด้านหลังเป็นพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณนะครับ นี่ครับ ออกที่ด่านมะขามเตี้ยนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วัดไทรทองพัฒนานะครับ นี่ครับสวยนะครับ รุ่นนี้จะ มีองค์หลวงปู่หลิวนั่งนะครับ เต็มองค์นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็น พญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นรวมพุทธคุณนะครับ แล้วก็มีอักขระยันต์พวกนี้ครับ หยิบจับอะไรก็จะรวยนะครับ มีแต่สิ่งดีเข้ามาหาตัวเราเองนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จึงเรียกรุ่นสารพัดรวยนะครับ เดี๋ยวมาส่องชมเลยนะครับ นี่เอามาลงกล้องดูโค้ดเลยนะครับ นี่ฮะดูโค้ดเฮงนะครับ จะหยิบจับอะไรก็มีแต่เฮงมีแต่รวยนะครับ นี่การดูเหรียญนะครับ ดูโค้ดนะครับ นี่จะมีเสี้ยนนะครับ พื้นผิวก็จะมีเสี้ยนวิ่งนะครับ นี่ดูหน้าหลวงปู่นะครับ ดูหน้าหลวงปู่นะครับ เมตตาลึกมากนะครับ หน้าหลวงปู่ แล้วก็จะมียันด้านบนนะครับ จะมียันด้านบน บนหัวหลวงปู่เลยนะครับ เดี๋ยวก็ไล่ดูพื้นเหรียญนะครับ ดูเหรียญแท้นะครับ ได้รู้ ไล่ดูพื้นเหรียญนะครับ นี่ มีเสี้ยนนะครับ มีอักขระ ยันพวกนี้ตั้งหมดนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่า รุ่นสารพัดรวย นะครับหลวงปู่หลิวปันโกนะครับ นี่ครับกระไหลเงินสวยๆนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะไม่ได้ผ่านการใช้นะครับชุดนี้ครับ นี่ครับ นี่ด้านหน้าหลวงปู่ ด้าน เขาเรียกด้านหน้าเหรียญนะครับ นี่ด้านหน้าเหรียญนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับออกปี39นะครับ มาลงกล้องดูนะครับ มาลงกล้องดูเลยนะครับ นี่ครับด้านหลัง เหรียญก็จะมีกระแส เหรียญวิ่งนะครับเกิดจากการปั๊มนะครับ นี่ครับเกิดจากการปั๊มนะครับ กระแสเหรียญวิ่งนะครับแล้วมีขอบปิ้นนะครับ ขอบปิ้น ด้านหลังนะครับขอบปิ้นด้านหลังของเหรียญ นี่ครับ ดูกระแสปั๊มนะครับ นี่ครับ ดูโดยรวมครับดูโดยรวมครับดูโดยรวม นี่ครับเป็นเหรียญที่ทันหลวงปู่หลิวแต่ราคาไม่ได้สูงนะครับ นี่ครับ นี่เป็นพระสังฆจายนั่ง นะครับ นี่ครับ สภาพ สวยเลยนะครับเดี๋ยวมาดูขอบข้างนะครับ มาดูตัวตัดนะครับ นี่ครับตัวตัดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับตัวตัดแบบนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าตัดฉีกตัดฉีกนะฮะนี่ ตัวตัด นี่ตัวตัดโดยรอบเหรียญนะครับ นี่ต้องมองเอียงๆนี้นะ นี่ตัวตัด แบบนี้ชัดเจนนะครับ นี่ตัวตัด ตรงนี้ก็จะเป็นร่องนะครับนี่ตัวตัด นี่ตัวตัดแบบนี้ชัดเจนเลยนะครับหยิบจับอะไรก็จะ รวยนะครับ เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับถุงเงินถุงทองนะครับ นี่ครับรุ่นสารพัดรวย หยิบจับอะไรก็จะรวยนะครับ นี่ครับ เหรียญสวยนะครับ คลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เหรียญสารพัดรวยนะครับเหรียญฝันถุงนะครับ ของหลวงปู่หลิว